<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ แป๊บนึงแป๊บนึงเป็นอะไร ดื่มกับเฮียพาเชียร์บอลเทปนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเทปที่มีความสุขที่สุด ปกติเนี่ยเจอหน้าแต่เนี่ยมีแต่ผู้ชายครับ วันนี้แขกรับเชิญเป็นผู้หญิงล้วนๆ แต่ว่าผู้หญิงล้วนๆเนี่ยนะฮะเขาก็คุยเรื่องฟุตบอลได้ดีไม่แพ้ผู้ชาย เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ช้าแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสามสาวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวทีละคนเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่อยากจะกราบ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แทบตักสวัสดีครับอ่าตรงนี้ข้ามเลยแล้วกันสองคนนี้ข้าม
อ้าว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 
เอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยได้คุย
อุ้ย แรงนะอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ
แรงนะ
อันนี้ไม่ค่อยได้คุย เชิญเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
อ่าอ่าให้ให้ให้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจี้นะคะ ดูบอลกับจี้ค่ะ
ดูบอลกับจี้
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะ
อ่ะไม่ตบมือไอ้เหี้ย เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวมันแบบไม่ธรรมชาติ ใครสวัสดีแล้วคุณรู้สึกว่าแบบเอ้ย คนนี้ถูกใจคุณเนี่ย ผมขอตบมือดังที่สุด คุณต้องไม่เกรงใจเขานะ ผมบอกก่อน นี่คือการถ่ายทำเพราะฉะนั้นเอาใหม่ขออีกรอบหนึ่งฮะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ยากละ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจี้นะคะ ดูบอลกับจี้ค่ะ ชอบชอบอันนี้
เฉียบ
ชอบอันนี้
วันนี้เฉียบมาก
ชอบอันนี้
พูดคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเสียงใคร ผมไม่บอก ผมไม่บอกแล้วกัน แต่คุณน่าจะรู้นะครับว่าใครเป็นคนตบมือ
เป็นเสียงที่ถ้าได้จะภูมิใจที่สุด
ใช่อ่ะงั้นเราข้ามมาที่คนที่อาวุโสน้อยกว่า
เออ
ตรงนั้นตรงตรงนั้นอาวุโสสุดไว้ที่หลัง
เอาริวเอาไว้ก่อน
ใช่ เชิญเลยฮะ
สวัสดีค่ะ แฟรรี่จากดูบอลแบบแฟร์ๆค่ะ
อ่า อ่าไม่ตบมือคนข้างหลังอ่ะอ่า
แล้วใครตบให้ฉันอ่ะ
คนสุดท้ายนะครับ ที่รักผมเอง ที่รักผมเองนะครับอ่ะเชิญเลยฮะ
สวัสดีค่ะ ปุ๋ยจากอาหมวยแมนยูค่ะ
พวกคุณทุกคนผมขึ้นเงินเดือนเลยพวกคุณพวกคุณคือคนรู้งานมากๆ
โอ๊ยกลัวกลัว
แต่ผมว่าคุณไม่ค่อยรู้งานเท่าไหร่
อะไรทำไมคะ
คือตอนนี้ในแง่ของการถ่ายทำเนี่ย พอ position ของสีเนี่ย มันไม่ มันไม่เข้าละ พอแดงมาอยู่ตรงนั้นเนี่ย แล้วดำมาอยู่เนี้ย
ค่ะ
มันไม่ตัด
อ๋อ
ไปลุกไปนั่งไปนั่งนู้นไป
ทำไมคะ อ๋อ อย่างนั้นเลยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่
เรา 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 มูฟอย่างเงี้ยอ่ะได้ได้ได้
come on come on
โอเค โอเคได้
ได้หลีกหลีก
จัดเนี่ยเวลา
ได้ได้
หลีกหลีกให้แม่หลีกให้แม่
หลังเราหลังๆเราจัด position น่ะจัดให้มันดีๆ
อ่ะหลีกให้แม่
เออ จัดให้มันแบบรู้ใจคน
โอเค
อ๋อ
ทำงาน
ให้ให้คู่สร้างคู่สม
เออ ใช่
คู่สร้างคู่สม
ฟังดูแปลก
เอ้าไม่ดีเหรอคะ
โอเค
ๆ ฟังดูแปลก
มัน
ตามยุคตามสมัยไงคะคู่สร้างคู่สม
ๆเออโอเคได้
โอเคโอเค
ใช่ใช่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันที่คำถามแรกเพื่อความกระชับ เอาจากจี้ก่อนเลยแล้วกัน นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เป็นขวัญใจของจี้คือใคร
Ronaldo ค่ะ
Ronaldo นะฮะชัดเจน
พี่โดเท่านั้นค่ะ
ทำไมอะทำไมทำไมเป็น Ronaldo
ก็ที่บ้านก็คือชอบ Ronaldo อยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ดูมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็กลายเป็นชอบตามที่บ้าน
อืม อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ พี่โดค่ะ
พี่โดทั้งนั้นเลยนะครับอ่ะโอเคงั้นคนนี้ต่อเลยคนกลาง
ชอบพี่โดใช่
ค่ะ
ต่อเลย
ออกไปแล้วอ่ะคนที่ชอบเราออกไปแล้วอ่ะ
อุ๊ย ร้องไห้แล้วดิ
เออร้องห่มร้องไห้เลยนะ
เออ ได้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 
ได้ไหมได้ไหมคะ ชื่นชอบแดนนี่เจมส์
อ๋อ
ไปอยู่แล้วไปอยู่ลีดแล้ว ตอนนี้จะใกล้จะตกชั้นแล้วด้วย โอ้จะก็ไม่รู้เหมือนกันเชียร์ใครทำไมดูแบบเออไปได้จะดีหรือไม่ดีวะเนี่ย
เออเฮ้ย แฟนลองเลิกเชียร์แมนยูไหม
เอาเหรอเอางั้นเหรอเปลี่ยนไปลิเวอร์พูลอะไรอย่างงี้มะ
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
น้องแฟร์
เอาทำไมอะคะ
ไม่ต้องยุ่งกับทีมพี่
ไม่
น้องแฟร์เพิ่งมาเชียร์สองสามปีพี่ดู
เออใช่ไหม
เออ ลองไหม
อ่า
เออนั่นสิ
ลองเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหม
อ่ะลิเวอร์พูลแล้วกัน
โอ
อ่า
เคดีดี
มีทีมอื่นเยอะแยะแต่ว่าชอบแดเนียลเจมส์
ใช่ค่ะชอบแดนนี่เจมส์
แต่เดี๋ยวแต่ช่วงนี้คือเดี๋ยวเราต้องกินต้องดื่มกันเดี๋ยวไอ้หนูมามาทำคอยทำนะ
เฮ้ยแล้วคนแต่งตัวมา
อะไรนะ
เฮ้ย
อ๋อไอ้คนแต่งตัวมา
เอ้ย
แล้วใครจะจับไอ้ไอ้หล่อไอ้ไม่ เอาซะหล่อเลยคาดหวังไหมเราคาดหวังไหม
เออ
ไม่มึงคาดหวังอะไรมึงพูดกับพี่แมนด้วยมึงตอนมึงคาดหวังอะ มึงแบบอยากเจออะไรอะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรงั้นงั้นเสิร์ฟน้ำให้พี่ๆเขาหน่อยคุกเข่าคุกเข่าไป บังกล้องเออคุกเข่าไปเอออ่ะทีนี้ถึงคนสุดท้ายแล้วนักเตะในดวงใจก่อนนะอย่าเพิ่งเอาคนในดวงใจนะเอาเอาแค่นัก
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
เตะในดวงใจก่อน ไอ้ถ้าตอบยากตอบคนในดวงใจก่อน
คนในดวงใจ
อืม
มองมองนี่คือมองนี่คือเขาเหรอคะ
อย่าพูดนะ
อ๋อ
พี่ไอ้หล่อบางพี่ว่ะ
อย่าพูดนะอย่าไปพูดนะเดี๋ยวคนเขารู้กันเยอะไม่เอานะ
ชื่ออะไรอะคะ
ชื่อเจ
ไปไกลไปไป ไปไกลไปไปไหนก็ไปไป
นักเตะในดวงใจก็คือคนมาต้าค่ะ
ไอ้ ไปแล้วอ่ะไปซะแล้วอ่ะ
เออเขายังอยู่อยู่ในใจเราเสมอ
อืมแต่คือชอบทำไมถึงชอบฮัวมาต้า
รักเขาไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเหตุผลเลยเหรอ
ไม่มีลุ้น
เพราะความว่ารักมันไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องอธิบาย
เอ
เอ
ก็คือแค่แค่
อ
อ
รักคำเดียวสั้นคือจบเลย
โอ้
อืม
ทั้งสามคนคือผมพูดตรงๆนะ
ย ค่ะค่ะ
คุณเลือกผู้ชายจากหน้าตาล้วนๆ
บ้าเหรอ
บ้ามาต้าที่หล่อสุดหล่อไม่นะ
ก็น่ารักไง
ก็น่ารักเขานิสัยน่ารักเลือกจาก
เออเออจริงจริงจริง
เอ่อโทษนะอ่ะอันนี้แอมแดเนียลเจมส์เนี่ยเก่งยังไงถึงชอบ
เลือกจากวิธีนิสัย
เฮ้ยเขาไม่ได้ดูชอบที่ความเก่งเข้าใจป่ะ
โอ้
แล้วชอบที่อะไรอ่ะ
เออว่ะชอบดีอะไรวะ
เห็นไหมก็ชอบที่หน้า
ไม่เราชอบที่ความพยายามของเขา
เ
เอ
เออเป็นคนที่ชอบ
ออ
อ
ความพยายาม
เออแสดงว่าชอบ
ทุ่มเทตั้งใจ
นี่นี่กำลัง
คน
ใช่เนี่ยก็ชอบเออทุ่มเทตั้งใจ
นั่งคุกเข่า
อันนี้
เหมือนกัน
ทุ่มเทตั้งใจ
ทรงอย่างนี้เหมือนแดเนียลเจมส์อยู่เหมือนกันนะตัว
เออได้นะ
เออได้ได้อยู่
เล็กๆไม่มีหนวด
ได้นะ
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่มีหนวด ได้อยู่นะเอ้ยเขาบอกได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
โสดโสดโสดไหมคะโสดโสดไหมคะโสดไหมคะ
ได้อยู่แบบว่าเออ
ขอให้เมียมึงดู ขอให้เมียมึงดูทีนี้ของจี้ก็คือ Ronaldo ก็ก็ชัดเหมือนกัน
ก็เป็นอย่างที่รู้กัน
อืมถ้างั้นต้องถามจี้เลยครับอย่าง
ค่ะ
Ronaldo กับฟอร์มการเล่นส่วนตัวในซีซั่นนี้จี้มองยังไงบ้าง
ก็พึงพอใจค่ะถึงแม้ว่าทีมเนี่ยมันจะอย่างที่รู้กันก็คือแย่
อืม เออ
แย่มากจนแบบไม่มีคำพูดแต่ก็พี่โดก็ยังสามารถทำประตูได้
เออ
ในลำดับที่แบบก็ยี่สิบขึ้นก็ถือว่าพึงพอใจมากค่ะ
เออ กับ Ronaldo
ใช่
ปุ๋ยอะครับ
Ronaldo เหรอคะ
คุณคุณมาใจกับผมไหม ไปให้สุดดิเล่นให้สุดเออ
พอใจที่สุดแล้วคนเนี้ย
เออมี
เออหมายถึง Ronaldo
มีหลายคลิปนะยังไม่ได้ลงนะเราอะ
มีเหรอ
ที่เราถ่าย TikTok กันไว้อะ
จริงๆเรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
เอ้ย
เออ
เราเราเราเออเรามาทำอะไรกันคะ
มาทำอะไรกันคะ
มันก็นิดนึงฮะ
อ๋อให้ให้ให้
คนไม่ค่อยได้เจอกัน
อ๋อค่ะค่ะ
ตอนนี้ที่สงสัยที่สุดคือมึงกลัวไม่ได้เข้ากล้องเหรอหรืออะไร ลินนานเหลือเกินเออรีบๆไปไปเขามองมึงกันหมดแล้วไม่เคยมองเลยเออชอบใครชอบใครสามคนนี้ใครสเปคอันนี้พี่ถามพี่ถาม
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอุ้ย อย่าสะอย่าสะกิด
ตรงๆนะเอาตรงๆเลย
ทุกคนแหละ
เอาดีๆคนเดียว
อู้น้ำจะหกน้ำจะหก
คนเดียวตอบให้พี่ชื่นใจ
ชอบพี่แฟร์นะพี่แฟร์
เอ้ย
โสดเหมือนกันนะคะโสดเหมือนกัน
เออเอาแล้วไม่ดิวกันในนี้นะฮะ ทางนู้นเขาก็นี่แล้วอันนี้เขาก็อยู่ตรงนู้น
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง
อุ๊ยนี่ไงช่วยไปตัดแบบคิมิโนโตะด้วยนะ
君の虜になってしまえばきっと。
ฝากด้วยคิมิโนโตะด้วย Ronaldo กับผลงานครับพี่ปุ๋ยครับก็คือคิดว่ามันโอเคอยู่กับผลงานส่วนตัว
คือต้องบอกว่าพี่โดมาในจังหวะที่
อืม
ทีมมันอาจจะไม่ดีแต่ว่าในจังหวะที่ความถ้ามองในเรื่องของความช่วยเหลือทีมเป็นจังหวะที่ดีมากเพราะตอนนี้ต้องยอมรับว่า
อืม อืม
กองหน้าเนี่ยใช้ได้แค่พี่โดคนเดียวเพราะเขานี่ก็เจ็บ
อยากอึกอักเรียนรู้เข้าใจว่าอยู่ใกล้ๆกันมันตื่นเต้นไงอุ้ยจับมือ อุ้ยจับมือคุณผู้ชม
มันสี มันสี
เขาจับผมก่อนนะผมไม่ได้จับนะครับคุณผู้ชมครับคิมิโนโตะนะ
แสดงความเป็น
อุ้ยที่จะเป็นเลยอ่ะ อันนี้เขาเรียกรังเกียจนะ
อยากจะหอมหัวสักทีหมันเขี้ยว
อ่ะก็ ก็ผลงานเหมือนเขามาช่วยทีมเพราะว่าต้องบอกว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับเมสันกรีนวูดมันทำให้กองหน้าเราหายไปแล้วก็รวมถึงคาวานี่ที่แบบเจ็บบ่อย
อืม อืม
แล้วมาซิยาก็คือถูกยืมปล่อยยืมไป
อืม
ก็จะเหลือแต่พี่โดแล้วก็เป็นแบบ
อืม
เป็นอันดับสามในพรีเมียร์ลีกก็ถึงผลงานทีมจะย่ำแย่แต่พี่โดก็ยังยิงได้สิบแปดประตูในพรีเมียร์ลีกซึ่งก็
อืม
ถือว่าเยอะแล้วก็เป็นดาวซัลโวของทีมด้วย
อืม
ก็มาได้ถูกที่ถูกเวลามาก
ก็ถือว่าสอบผ่านไหมถ้างั้นอะ
ผ่าน
ถ้าเราไม่พูดถึง Ronaldo แต่ถ้าเราต้องเลือกสักคนหนึ่งที่ผลงานในซีซั่นนี้ดูโอเคที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
มันน้อยมากอะเนาะ
อ่ะ ทางนี้เขาไปแล้วให้ให้โอกาสเด็กน้อย
อ่ะให้แพ้ก่อน
หลวงพ่อค่ะ
หลวงพ่อเดย์
หลวงพ่อเดย์
เอ่ออย่าพูดถึงหลวงพ่อเยอะตอนนี้พี่ใจไม่ดีพี่พูดตรง
หลวงพ่อเดย์ตอนนี้ หลวงพ่อเดย์
พี่อยู่พี่ก็โดนเหมือนกัน
หลวงหลวงหลวงพ่อเดย์ค่ะหลวงพ่อเดย์ใช่ตอนนี้อยากจะอัดกรอบเลี่ยมทองแล้วก็ห้อยคอไว้
หลวงพ่อเดย์โอเค ครับโอ้พี่สาธุเลยแหละ
สาธุเนาะเออใช่
ครับผม ในฐานะที่เราอายุเยอะสุดไว้ก่อนที่หลัง
อ่ะ
ไม่ได้เน้นนะฮะแค่บอกเฉยๆเอ่อจี้ครับ
ก็มองเป็นซานโชแล้วกันค่ะ
อ่า
ก็ฟอร์มตอนนี้ก็ถึงแม้ก็อย่างที่บอกแหละถึงมันฟอร์มไม่ดีแต่เขาก็ยังแบบ
อืม
โชว์ศักยภาพได้โดดเด่นอยู่
อืม
ก็ถือว่าปรับตัวได้ไวด้วยค่ะตอนแรกอาจจะแบบเอ้ยทำไมไม่ยิงสักทีวะทำไมถึงแบบเออแต่พอไปนานๆเขาก็โดดเด่นขึ้นมาค่ะ
อืม อ่า
ก็เลยคิดว่าเป็นซานโชเนี่ยแหละ
แอบถามนิดนึงได้ไหมฮะคือเวลาเชียร์บอลถ้าบอลยิงไม่เข้าด่าไอสัตว์บ้างไหมฮะโทษที มีมีคำหยาบบ้างไหมฮะ
มีค่ะก็
ใช่ไหม
หุยมีมีอยู่แล้ว
เพราะดูแล้วเราน่าจะจริงจังมากเวลาดูบอล
เออจริงจัง
แบบสมมติยิงไม่เข้าอย่างนี้มีไหม
มี
หรอ
ใช่ก็แบบโหเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
โดนบ่อยใช่ไหมเรา ไม่โดนนะโอเคทางนี้แหละครับ
เออ
เขาห้ามห้ามตอบเหมือนเขานะเธอ
ห้ามตอบเหมือนสองคนนี้เลยเหรอ
ใช่
จะตอบมาต้าก็ลงไปสองนัดแบบในพรีเมียร์ลีกก็ไม่ได้อีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเรื่องจริงสิคะ
ส่วนตัวนี่ส่วนตัว
ก็ดู ตอบเธอได้ปะ
อุ้ย
โอ้ย คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ
สามช็อตแล้วนะ
ต้องมาต้องมา
ตัดย้ำๆนะผมบอกเลย
ต้องมาเออ
และ TikTok อย่าลืมไปไปคัดมาเพิ่มให้มัน
ยากจังเลยเอาเอาเอาเป็นว่าอย่างนี้ละกัน
ใครก็ได้
ขอเป็นบรูโน่ละกัน ถึงแม้ว่าช่วงหลังอะผลงานจะไม่ดีแต่ว่าเอาเป็นว่าเราเอาใจช่วยเขาเพราะว่าตั้งแต่เขาย้ายมาต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเดอะแบกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แค่แบบฤดูกาลนี้มันอาจจะไม่คือคือตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไรที่บรูโน่ถึงได้ฟอร์มตกลง
อืม อืม
เป็นอะไรอะไร
ขนาดนี้ แต่ว่ามันก็ปุ๋ยคิดว่ามันฟอร์มตกในช่วงประมาณครึ่งครึ่งหลังฤดูกาลก็ไอช่วงครึ่งแรกๆเนี่ย
อืม อืม
ก็ยังถือว่าให้เขาได้อยู่แล้วกัน ถ้าแบบเออถ้าถ้าให้ตอบไม่ซ้ำนะ แล้วก็คนที่เหลืออยู่เอาเป็นว่าคิดว่าบรูโน่น่าจะ น่าจะเออ
น่าจะให้เขามาก
<laughs>
น่าน่า
ที่สุด
ก็คือ
จะให้เขาแหละอะไร
เออ
จริงๆผมเห็นความอึดอัดใจในการเลือกคนที่ดีมากๆนะฮะ
อย่างเงี้ยเออ
ใช่ไหมมันควรจะเป็นเรื่องที่ง่ายสุดใช่
ลองถามผมกลับเลยผมแบบปัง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 สบายใจเลยนะฮะ
ขิงเหรอ
ไม่ได้ขิงฮะแค่เล่าให้ฟัง
อ๋
เออ
ครับผมนะฮะถือว่าได้รู้สไตล์ของแต่ละคนความชอบเกี่ยวกับยูไนเต็ดแล้วก็ได้เห็นด้วยนะครับสำหรับ
อ
attitude เวลาเขาดูฟุตบอลกันดูมีทัศนคติไม่ต่างจากผู้ชายเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความคิดที่ว่าแบบผู้หญิงดูบอลแล้วผู้ชายอะไรเงี้ยมันควรจะหมดไปแล้วนะในมุมเราเพราะเขาก็ดูแล้วเขาก็ตอบ
ใช่
ใช่
คำถามได้แบบลึกนะอันนี้พูดตรงนะว่างแล้วก็เนี่ยน่ารักขนาดนี้ยังไงวันนี้เดี๋ยวมันมีอีกเบรกนึงเบรกนี้เดี๋ยวเราพักกันนิดนึงเพราะว่าคุยแล้วมันรู้สึกแบบ ในใจนะมันเหมือนสนุกอะแต่มันก็ท้อในใจ
อ่าค่ะ อ่า
ผมว่ามันไม่ไหวจริงๆมันมันต้อง
มันต้อง
มันต้องชนกันหน่อยอ่ะอ่ะช
นิดนึงอ่ะนิดนึง ไปค่ะ
นเอ อ ช่วงที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเมื่อกี้เนี่ยเราคุยเกี่ยวกับเรื่องของอดีตไปละตอนนี้เราต้องคุยเรื่องอนาคตบ้าง คำถามแรกสุดเลยเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตเชื่อว่าเทปวันที่ออนเนี่ยมันน่าจะจบพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปละ
ค่ะ
ทีเนี้ย มันจะรู้แล้วว่าจะต้องไปเล่นถ้วยยุโรปหรือไม่ได้ไปหรือว่าไปเล่นถ้วยไหนกันแน่เอาจริงๆถามจริงๆเลย อยากให้ไปเล่นถ้วยไหน มันมีสองถ้วยตอนนี้ ยู ซี แอล ตัดไปละ
เฮ้ยมันจะไม่มีโอกาสเลยเหรอนะสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยมันจะเออ แล้วสุดท้าย
ดูตารางไหม
ไม่มี
เออตารางไหมล่ะไม่ลงไปอยู่ที่เจ็ดที่
ล่ะ เออ
โทษโทษ
แปดก็คงจะเป็นยูโรป้าแหละ
เพราะยังอยากเล่นอยู่เหรอ
คอนเฟอเรนซ์มันก็เขินนะเธอ ฉันก็ต้องไปนั่งศึกษากติกาใหม่ มันก็ไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดร้อย
ยากเหมือนกันนะ
ไม่
เปอร์เซ็นต์อะไรอย่าง
เออใช่
แล้วทีมก็คือไม่รู้จัก
เงี้ย
ใช่
เลยเอาทีมอะไรมาเตะก็ไม่รู้เออ
เออ ก็คือ
ถูกต้อง
Ronaldo in คอนเฟอเรนซ์น่ะเธอตลกปะ
บิวอัพไงคุณ
รถแม่ง Ronaldo เขินๆนะ
มันก็ไม่ได้ป่ะ
มันก็ยิ่งใหญ่อะเธอมันก็แบบพี่โดไปโปรโมท
เออแล้วไม่ คือสมมติไปปุ๊บแชมป์คอนเฟอเรนซ์ก็ไม่ได้อีกก็ทั้งขึ้นทั้งล่องอายอายทั้งขึ้นทั้งล่องฉันก็เลยคิดว่าอ่ะฉันไปยูโรป้าก็ได้อย่างน้อยก็แบบเออเคยได้มาแล้วหนึ่ง
อายอายเลยอ่ะ
เออแล้วถ้าสมมุติว่าไปยูโรป้าแล้วไม่ได้มันจะมีข้ออ้างแบบก็ทีมที่
เออ
โอ๊ยก็
เตะ ยู ซี แอล มันลงมาเล่น
เออบาสงบาซ่าก็เค
อ่า
เออเออ
ยลงไปเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันก็มีข้ออ้างได้ก็ไป
ครับผมก็ถือว่าหาทางออกให้ตัวเองได้ดี
เออ
ใช่ยูโรป้าละกัน
นะครับ ผู้สาวคนกลาง
อุ้ยตอนแรกเมื่อกี้จะบอก conference เลยเขินๆไม่กล้าบอกเลย
เฮ้ยเราแหวกได้เราแหวกได้เราแหวก
เอ้ย เราแหวกได้เลย
ไม่จริงๆอะตอนแรกอะอยากให้ไปอะ
ได้
Conference เลยละกัน
อืม
ให้น้องๆได้ไปเล่น
อ่า
เอ อนี่ไปเวน้อง
นี่เราสายเด็กอยู่แล้วนี่
ไปเวเด็กๆเลย
ๆสายเด็กแบบไปเลยล
เออแท็บเด็กแล้วหูนึ่ง
กอุ้ย
ไม่จริงจัง
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวขอแป๊บนึงคือพอน้องแฟนบอกคอนเฟอเรนซ์เนี่ย
อะไรคะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าสมมติว่าแมนยูเกิดได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์จะเป็นทีมเดียวในโลกเลยนะ ที่ได้ถ้วยยูโรครบอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยเท่ว่ะอุ้ยเท่ว่ะเท่เท่
เท่ว่ะ ตบมือด้วยนะ
ใช่
ได้ไหม
จะไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน
ถูกต้อง
ไม่มีเพราะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งใหม่
สิ่งนี้เป็นสิ่ง
ใช่
ควรนะ
จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายคือ
เออ
ควร
คอนเฟอเรนซ์ลีก
ถูกต้อง
อ๋อนี่คือทุกอย่างโดนปูไว้แล้วว่าให้เราไปจบคอนเฟอเรนซ์ลีก
เอออุ๊ย
จ้ะ
เหนือชั้นว่า ทำไมลิเวอร์พูลคิดไม่ได้อย่างนี้อ่ะ
เธอแต่มันสาระนะฉันพูดเรื่องจริงนะ
นี่ เอาหมวยแมนยูค่ะหมวยแมนยู
ใช่ใช่ติดตามกันเยอะๆแล้วกันนะครับมีขายขำกันตลอดเวลาทีนี้นี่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 เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
นี่จริงจังจริงจังจริงจัง
คือตอนดูเขาเต้น TikTok เนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้จริงจังกับฟุตบอลมากก็
ค่ะ
เออดูแบบ
คือเชียร์
อ่า
ใช่ไร้สาระไป
แต่เนี่ยพอมาพูดเนี่ยโอ้โหเต็มๆเลย
อ่ะ
อ่ะถ้วยไหนดีครับ
ยูโรป้าแล้วกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าอย่างที่ พี่ปุ๋ยบอกอะอย่างน้อยก็ได้มาละหนึ่งก็โอ
อืม
อืม
เคก็มีลุ้นก็ไปค่ะ
อืม
ไปค่ะลูก ไปค่ะ
ไปเถอะลูก
ขอให้ได้ไปเถอะค่ะเออขอให้ได้ไปนะอ่ะถ้างั้นสมมติว่าต้องไปไม่รู้อะไปถ้วยไหนก็ไม่รู้อะแต่ว่าเทนฮากต้องเข้ามาแล้ว
ใช่ขอให้ได้ไปใช่
ค่ะ
เห็นว่าคร่าวๆงบประมาณจะมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์
อืม
อยากจะให้เสริมตำแหน่งไหนก่อนเป็นตำแหน่งแรกแฟร์ก่อน
กลางรับค่ะ
อ่า
ตำแหน่งที่ไม่เคยตำแหน่งที่ไม่
ตำแหน่งไหนบ้างด้วยนะอ่ะกลางรับเสร็จปุ๊บแล้วอะไรอีก
กลางรับหน้าเป้า
เออ
ก็ควรมีแบ็คขวาอะ
อืม
เอาจริงก็เกือบทั้งทั้งทั้งหมดแล้วเนี่ยโอ้นี่ก็เกือบจิ้ม
เออ ใช่ใช่ใช่
ทั้งทีมกับพี่
ทั้งหมดแล้วเนี่ยทั้งทีมค่ะเอาใหม่หมดเลย
ยกเว้นยกเว้นเดกีอายกเว้นผู้รักษาประตูอ่ะ
เอาใหม่หมดเลยค่ะ
เออ จี้เหรอครับ
เหมือนน้องแฟร์เลยค่ะ
คล้ายๆกันไหมเหมือนเหมือนกันเลย
ใช่เหมือนกันเลยก็
เออ
กลางเลยค่ะ รีบๆเลย
ชอบคนไหนมากที่สุดของกลาง
ด่วนๆ ถ้าเป็นไปได้ขอดีแคนไรท์
เอออันนี้คือแต่ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์คือหมดเลยนะพี่บอก
ก็ทุ่มไงเราทุ่มหมดตัว
เออไม่พอด้วย
เออซื้อไม่ได้ซื้อ
มอยบอกไม่พอ
เออไม่
เออ
ไม่ได้สิ่งที่ถามต่อไปคือที่คาดหวังอะไรกับเทนฮากในฤดูกาลแรกบ้างครับ
ให้
อันดับแรกเลยค่ะ เข้ามาปุ๊บปรับ mindset ให้ได้ก่อน นักเตะให้มีความ
อ่า แป๊บนึงนะฮะเหมือนเมื่อกี้กูโดนด่าไปด้วยนะ
กลับไป
ตาเขาอะมึงเข้าใจป่ะคนดู
เข้าใจไหมคะ
แล้วเขาก็เหล่มาทางเธออะ
มึงเข้าใจป่ะ
เข้าใจไหมคะ
ปรับ mindset
มึงอ่ะจริงๆนะมึงเมื่อกี้ ต่ออย่างแรกเลยค่ะก็คือต้องปรับ mindset ให้ได้ก่อน
ปรับ mindset ก่อน แล้วก็มองมาทางเกมเองไม่มองกล้องด้วยนะ
กูอะอย่างงี้เชิญสอบเราเล่นแล้วเห็นไหมพอเขายิ้มแล้วน่ารักมาก
โอเค เดี๋ยวยิ้ม
เชิญเชิญ
ก็อันดับแรกเลยนะคะ ขอให้ปรับ mindset
ครับ
ที่มีกับทีมก็คือทำยังไงก็ได้
ฮะ
ให้นักเตะเนี่ยกลับมาเล่นเพื่อทีมแล้วก็เล่นเพื่อโค้ชอะค่ะ
เออ เออเออ
แล้วก็ ให้ทางบริหารบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยมองเรื่องนักเตะมากกว่าธุรกิจ
อ่าฟุตบอลเป็นหลัก
อืม
ใช่เพราะว่าการตลาดของแมนยูเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้ว
อืม
อืม
ขาดแค่เนี่ยแหละค่ะขุมกำลังตรงนี้
อืม
คาดว่าฤดูกาลหน้าก็ถ้าหวังก็คือมันก็หวังแชมป์แหละ
อืม
คนเชียร์บอลน่ะพี่ใครมันจะหวังเฮ้ยไม่เอาที่สี่เหอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเชียร์บอล
อืม อืมอืม เออเออ
อืม
แบบสนุกอ่ะมันก็อ่ะก็หวังแชมป์
เออ
แต่ก็คืออะอย่างต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดเลยก็คืออ่ะเอา mindset ก่อนละกันอันดับแรก
เออ mindset ก่อนทุกคน
ใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
เออเข้าใจ
ประมาณนี้
ก็คือเอออันนี้คือเราคาดหวังแล้วสิ่งที่มันคิดว่าจะเป็นล่ะครับ
ไหม
ทำไมคุณดูจริงจังกับดิฉันเหลือเกิน
ผมจริงจังกับคุณไงครับ
โอ้ ย
君の虜になってしまえばきっと。
สิ่งที่มันจะเป็นคือจริงๆต้องบอกว่าจากที่ไปศึกษาคือเอริกเทนฮากจะบอกว่าเขาเป็นโค้ชที่จริงจังมาก
อืม
เพราะว่าครอบครัวเขามีธุรกิจแต่เขาไม่ไปทำธุรกิจ
อืม
เขามาแบบ
นี่
เพื่อฟุตบอล
อยากคือมันคือสิ่งที่เขารักแล้วเขาแบบตั้งใจที่ทำมันจริงๆเพราะฉะนั้นการที่เขากล้ามาไม่ว่าโค้ชคนไหนกล้ามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาต้องมีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งพอสมควร
ครับ อืม
คือถ้าใจคุณไม่กล้าพอคุณไม่ไม่น่าจะกล้ามาได้อะไรเงี้ยเออแล้วก็แล้วเขาก็จะเป็นโค้ชสไตล์แบบถ้าสมมติว่านักเตะคนไหนแบบไม่ดีตรงจุดไหนเขาจะถ้าสมมติฝึกซ้อมเขาจะเดินไปเลย
อืม อ่า
สมมติเฟรดอ่านี่อันนี้มันอย่างนี้อย่างนี้งั้นนะเออเขาก็จะไปบอกเลยว่าตรงนี้ไม่ดีให้แก้แก้เลย
บอกบอกวิธีแก้ด้วยไม่ได้ด่าอย่างเดียว
บอกเลยใช่ ไม่เออคือคืออาจจะไม่ได้ด่าแต่อาจจะเป็นเหมือน
อ่า
feel สไตล์คุณครูที่แบบ
อ่า
ถ้าสมมติคุณเขียนผิดอ่ะครูก็ต้องแบบต้องแก้นะอะไรก็ก็ก็คิดว่าเอริกเทนฮากอย่างน้อยอ่ะเขาน่าจะมาในเรื่องของเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของนักเตะได้ประมาณหนึ่งด้วยด้วยด้วย
นี่ต่อ อืม
อืม
นิสัยกับสไตล์การการทำทีมของเขาละกันคือเราก็แต่จะให้จะฝากความคาดหวังไว้ที่เทนฮากคนเดียวก็ไม่ได้เพราะตัวนักเตะเองคุณก็ต้องปรับเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
แฟนยูไนเต็ดหลายๆคนถึงบอกว่ายกล้างล้างทีมไปเลยเพราะว่า
อืม
มันมัน
set zero
ใช่เพราะว่านักเตะหลายคนมันอาจจะแบบไม่ไม่มีไม่มี passion กับทีมหรือเปล่า
ไม่ดีพอกับการสวมเสื้อยูไนเต็ด
เอออะไร
นี่
อ่าโอเค
แบบนั้นหรือเปล่าก็แต่คิดว่าเทนฮากน่าจะปรับเรื่องนี้ได้แบบแรกและอีกอย่างหนึ่งที่กังวลก็อาจจะเป็นเรื่องของความฟิตของนักเตะ
อืมว่าจะพอไหมกับระบบของเทนฮากอย่างนี้ฮะ
ที่ ใช่
อืม
โอเค
ด้วย
ถือว่าโอเคชนกันสักหน่อยดีกว่าอ่ะช
ไป
น
เออ
เอาเว้ย
ช่วงที่สามนะครับจะเป็นการเล่นเกมมีกิจกรรมให้ทีมงานเขาเตรียมมาทีมงานเชิญเลยฮะ
เดี๋ยวผมจะมีรายชื่อนะครับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
คุยกับใครคุยกับเขาหรือคุยกับผม
ทุกคนทุกคนเลย
นี่มองหน้าเขาด้วย
อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้ทายโดยที่ว่าให้พี่เกมเนี่ยเป็นคนทายแต่พี่เป็นคนใบ้ผู้พี่สามสามคนเป็นคนใบ้นะ
เออ
แบะแบะ
ครับว่า
ค่ะโอเค
เป็นนักเตะคนนี้เป็นใครพร้อมนะครับหนึ่งสองสามจับเวลาครับเอายังไงครับยังไงคนนี้
เนี่ย อ่ามาสิเอาสิ ยังไงเธอ
ใครครับใครอะ
เร็ว เธออยากชนะ
ข้ามได้ไหม
อ่ะข้ามได้
ข้ามได้ข้ามได้
ข้ามข้ามข้าม
ข้ามได้
ข้าม
ยากยาก
พูดได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ทำท่าก่อน
ข้าม
ข้ามด้วยเอาสิบหายแล้วเกมนี้เอาคนแรกมากูข้ามอย่างเดียวเลย
เออเกมนี้ยากว่ะ
เออยากนะ
ข้าม
ข้ามเอาเอา
ไม่มีท่า
อ่า
มันดีใจ
ลักษณะลักษณะเขายังไง
เขาอ้วก
ลูกชอ
อุ้ยเคี้ยวหมากฝรั่ง
เซอร์อเล็ก
ถูก
เธอไม่ใบ้แล้วเธอเธอไม่ทำท่าแล้ว
พูดอย่างเดียวแล้วอ่ะ
เออเธอทำท่าสิ
อ๋อ อย่างนี้บอกว่าอย่างนี้บอกว่า
เอาป๊อกบา
อ้าวเก่งเก่งเก่ง
โอเค
นี่ไง
อุ้ย
กี่ทีแล้วกี่ทีแล้วอะไร
เราอีกหนึ่งนาทีครับ
อะไรอะ
ใช่ใจใช่ใจเขาอ่ะ
อะไรอะ
โอ๊ยใช่ใจเขาอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เชียร์แมนยู อาชิชาริโต้โคตรโกงเลย
ก็ได้ใจเขา อย่างงี้เธอก็ไม่รู้อ่ะ
เราก็ไม่รู้เราไม่ค่อยถนัดท่านี้ เราไม่ถนัด เออ
ข้าม
ข้ามหมดยังเนี่ยเอาเร็ว
เออ
จะต้องโดดนะอันเนี้ย
ได้ได้โดดเลยเดี๋ยวผมรับเอง
เอาเลยเอาเลย
อย่างนั้นดิ
ทำท่าให้ดูหน่อย
มันโดดอ่ะก็ไม่ถนัดนะ
ยังไงยังไงไปหันหลังยังไงอะ
มันไม่ถนัด
ยังไงหันหลังยังไงหันหลังยังไงก่อนหันหลังหันหลังแล้วโดดอะ
หันหลังอะไร
ไม่รู้ว่าเขาโดดยังไงอะ
ก็คือโดด
ไหนทำท่าโดดไหนโดดโดดแล้วแกว่งมือไง
มันไม่ถนัดอ่ะ
เหรอ
แกล้งเหรอวะเฮ้ย
คริสเตียโน Ronaldo
หัวฟู
หัวฟูผมก็หัวฟู ดรฟู
ออกข้าม
ข้ามโอเคข้าม
สิบวิสุดท้ายครับ
ไม่เคยทำประตูได้เลยอ่ะลูกเดียวอ่ะ
เออแล้วมันทำยังไงมันมีลักษณะไงมีลักษณะไง
หัวแตงโม
หัวแตงโมเอ่อตำรวจ
หมดเวลาครับ
โอ้อันนี้
เฮ้ย นี่พยายามช่วยแล้วนะ
อย่ามาอย่ามา
นี่พยายามช่วยสุด
แล้วแต่ที่ชาลิโต้แล้ว
ๆจริงๆนี่ไม่รู้คุณผู้ชมผิดอะไร ได้กี่ครั้ง
ได้อยู่
สรุปแล้วนะฮะพี่ปุ๋ยได้ห้าคะแนน
สามสองไป
ทำท่าด้วยข้าม
เอา
ข้าม เอา
ไป เออ
บูโน่บูโน่เออ
ไป
คาบานี่คาบานี่ เอา
เออห้า
ทำไมของฉันได้ของได้ยากอ่ะ
ยากนะ
Ronaldo เหรออ่าอเล็กซิส
เตะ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 โชว์เลย
เตะเตะเตะหน้าโชว์
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่รู้จริง
เออ
เออ
คาโตน่า
เออ
ใครใคร เอาโซชา โซชาแน่นอนกด iPad
เมื่อกี้ได้
ใบใบก็ได้นะ ใคร แดนนี่เจมเออไม่ได้ไว้ท่านะใบว่ามันชอบกูงง ปีกปีกซานโช เฮ้ยยี่ถูกเฉย
ไม่ไม่ตั้งใจถ่ายฉันอ่ะ
อะไร อ่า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  อ่าอ่ารอยคีน
โค้ชหรือเปล่า
ไม่ใช่โค้ชอ๋อโค้ชเหรอมูรินโญ่
เออ
เฮ้ยยิ่งเก่งว่ะ
สุดยอด อันนี้ตอบไปแล้วไม่ใช่หรอ
หัวแตงโมเหรอไม่ไม่ไม่รู้จริงอันเนี้ยอันนี้ไม่รู้จริงโอโอเช เวสบาวหลบด้วยไม่รู้ครับ ยังไม่หมดอีกเหรอ
อ่าอ่า
สิบวิสุดท้าย
เออเด็กยา
อะไรอ่ะ อะไร
อะไร
ไม่มันมันดันไม่ได้เดี๋ยวซิลิโคนมันทะลุ
หมดเวลาครับผม
หมดเวลาเอ้ ชอบมันสุดท้ายที่สุดละมันดันไม่ได้เดี๋ยวซิลิโคนมันทะลุอ่ะสรุปแล้วนะครับน้องฟ้าแปดคะแนน คนสุดท้ายนี่ถือว่าเล่นเล่นคนสุดท้ายนี่เสียเปรียบที่สุดแต่ว่ายังเหลือให้อีกโหหลายอยู่นะเพราะฉะนั้นพร้อมไหม
อ่า พร้อมไหมล่ะ
ทีมงานพร้อมไหมล่ะ
พร้อมครับผม
ถ้างั้นจับเวลาเลยครับมา เดวิดแบ็คแฮมครับ
โอเค โอเค
ดาบี้อ่ะอ้วนดาบี้
ใช่หมูอะหมู
ลูนี่
อ้า
เออ
ทีเมื่อกี้
ทำไมมันช่วยกันดีจังวะ
เออต่อต่อต่อ
โอ้โหข้ามค่ะ
ข้ามค่ะ
ไม่มีชื่อ
ข้ามค่ะเร็ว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 เดี๋ยวจี้แพ้เร็ว
ข้าม
ข้ามอ่ะกูว่าแพ้ล่ะ
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ทำท่า
อำนาจ
ปีเตอร์ชไมเคิลเออ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกองทำไมทำไมช่วยเยอะจังวะเดี๋ยวนะ
อะไรเข้ามาอะไรเข้ามา ไอ้คนมาใหม่อ่ะ
มาใหม่
ไอ้คนมาใหม่อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงไปเที่ยอะไรเนี่ย เทนฮากครับ เออเทนฮาก
อะไรวะเต้นเก่งเต้นเก่ง
เฮ้ย
ไหนไหนเต้นให้ดูหน่อยเออเออ ลินการ์ดเออ
ไอ้นี่เรียนเก่งเรียนเป็นด็อกเตอร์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 
อ๋อแรชฟอร์ดเออ
ไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหย้ายไปทั่วเลยไอ้เหี้ยเนี่ยโอ้โห
เอาไงมึงมาเล่นเองไม่อีเหี้ย อ้าวไหนไหนเอาอีกทีอ่ะ ไหนทำท่าไงมือเดียวป่ะยกมือเดียวป่ะ
เนี่ยเนี่ยฉายาเขา
อ่าอ่าอ่าลูกากูลูกากู
เออเออ
อ้าว
อ่า
เออ
เมื่อกี้ได้ชี้ตู้จะรู้เลย
ข้ามไหมครับ
เธอ
ข้ามอ่ะ
แพ้แล้ว
ข้าม
ใครใครใครแพ้วะ ชิบหายแล้ว
ทำไมตื่นเต้นขนาดนั้น
ข้าม
หัวฟูฟูหัวฟูฟู
เป็นอะไรทำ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 เป็นอะไรนี่เป็นอะไรนี่
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่คำเดียวกัน
หมดเวลา
เดี๋ยว
เมื่อกี้กูใบ้คำเดียวกันเลย
กูไม่แบบเดียวกันเลยมันบอกมันตอบไม่ได้ คืออะไร
รู้รู้เลยนะไม่มีความเสมอภาคตรงนี้
เชิญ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 
อะไร
สรุปแล้วนะครับที่ได้แปดคะแน
เย้
น
คนพูดได้ไหม
พูดได้
พูดได้ไหม
พูดเลย
ไม่มีความเท่าเทียม
ไม่คุณคุณคุณแพ้แล้วคุณไม่ยอมรับนะ
คือใบ้ในแบบเดียวกันทุกอย่างเป๊ะตอบไม่ได้ ไม่ตอบอึกอักอึกอักอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เริ่มเริ่มห่างเหินแล้วเริ่มเริ่มตีตัวออกห่างแล้วพอจะปะแป้งหน่อยเริ่มตีตัวออกห่างแล้ว
คือแบบฉันก็บอกมาคำเดียวว่าเออปุ๋ยยอมแพ้ไปซะคือเราอยากปะแป้งเธอแค่นั้นเราก็ตอบแค่คะแนนเดียวแล้ว
อ่ะงั้นปุ๋ยยอมแพ้ไปซะเราอยากปะแป้งเธอ
เออแล้วเราก็จะตอบแค่ข้อเดียว
ไปได้ปะไปไหนก็ไป
เอ้ยลงมาทำไมมาเนี่ย
เออแล้วผมต้องทำยังไงต่อฮะทีมงานฮะ
เอาลงโทษดิฮะ
ลงโทษเหรอฮะ
ลงโทษครับผม
ถนัดเลยฮะ
เออเหอะ
แล้วต้องปะยังไงปะปะแบบเละหรือว่าปะแบบปกติฮะ
เอาได้หมดเลยแล้วแต่พี่พี่โอเคแบบไหนได้หมดเลยฮะ
หย่อนมา
ไปงานต่อปะคะพี่ปุ๋ยมีงานต่อไหมคะ
มีมีไปงานต่อไหมฮะ
มี
หรอไม่เชื่อฮะ
แต่เมื่อกี้ตอนทักบอกไม่มีกลับบ้าน
มีไปงานต่อ
จริงๆผมผม
ไหนพี่ปะให้ดูก่อนได้ไหมแบบปะแบบเละกับแบบแบบดี
ซ้อมซ้อม
เออ
เออ
ซ้อม
เออ
ซ้อมซ้อม
ซ้อม
ซีกซีกซ้ายเป็นแบบปะแบบเละซีกขวาเป็นแบบแบบ
อ่า อ๋อป่ายเขาดูก่อน
อ่าไม่ไม่ไม่
เออ
อ่
โอ๊ยโอ๊
เออ
า
ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่น้องว่าต้องให้คนที่จริงจังที่สุดเป็นคนปะอยากเห็น
เออ
อ๋อ มา
เฮ้ยพี่แฟนด้วยดีกว่าพี่แฟนด้วยทุกคนเลยเออ
นี่คน อ๋ออ๋อทุกคนเลยละกันทุกคนเลยละกันโอเคโอเคได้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 
เออเออเออทุกคนเลยดีกว่า
อ่าอันนี้เป็น
ได้ อ่า
อันนี้จบ
ตัวอย่าง
เออซีก
จบอันนี้จบ
เออ
ซีกซีกหนึ่งเละ
จบ
ตัวอย่าง
ซีกหนึ่งเละซีกหนึ่งแบบดูดีน่ารัก
อ่า อ่า
เออ
อ่า อ่ะ
อ่ะไปน้องแฟนไป
ให้เต็มที่เลยครับผม แปะกระบาลด้วยเชิญเลยฮะเชิญเลย
ไม่เละอ่ะ
สิ่งหนึ่งดูดี
เออ
อ๋อ
โอ้
คำถามก็คือ ลงโทษใครครับประธานโทษ อันนี้ลงโทษใครฮะผมผมได้ยัง
ได้แล้วครับ
ผมเอาไว้ตรงจมูกแล้วผมปะได้ปะ
ได้หมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือก็คือได้นะ แต่ว่าหลังหลังจากนั้นนี่เออ
นั่นน่ะสิ ผมต้องเจอไหมเขาก่อนช่วงนี้ดวงเขาไม่ค่อยดีนะครับมานี่มา
อ๋อค่ะค่ะ
คังคูใบเคยดูไหม เดี๋ยวเอาไปสีแดงไหมเออนี่เจอไหมนี่ มันไม่ขึ้นว่ะพี่นี่
อุ้ย
อุ้ย
อืม นี่ อืมอุ้ยนิ่มนะเนี่ย
อืมสงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์
นิ่มนะเนี่ย อืมโอ้ยมันเหลือเยอะอะดิ
อุ้ย
เหลือเยอะข้างๆพอข้างๆพอเออ เออ
อื ม
ตบมือ ที่แย่ที่สุดก็คือยังไม่ได้ถ่ายภาพหน้าปกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปร่วมกันเลยแต่สภาพกูเป็นแบบนี้ไปแล้วซึ่งชื่อชื่อเชื่อเหลือเกินว่าคนดูก็คงเห็นสภาพนี้เป็นภาพหน้าปกไปแล้วนะครับอ่าวันนี้ขอบคุณทั้งสามสาวมากๆนะคร
โอ้ ขอบัคุณค่ะ
บ ฝากช่องทางกันซะหน่อยครับเอาจี้ก่อนเลยครับ
ก็ฝาก TikTok บาบายาก้านะคะ ฝาก ไอ จี บาบายาก้า ฝากเพจใน Facebook ดูบอลกับจี้นะคะ YouTube ดูบอลกับจี้เหมือนกัน เข้าไปติดตามกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
ทำไมต้องบาบายาก้า
ชอบจอห์นวิก
อ๋อ
ใช่ ถ้าใครฆ่าหมาก็คือเดี๋ยวจี้ไล่ฆ่า
อืมที่มา
เออครับผมเชิญฮะ
อุ้ย ฝากติดตามนะคะ Facebook ดูบอลแบบแฟร์ๆค่ะ แล้วก็มี YouTube แบบแฟร์ๆค่ะ แล้วก็รวมถึง TikTok แฟร์ๆฟุตบอลค่ะ ก็ไปติดตามได้ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอีกหนึ่งรายการค่ะกอสนามข่าวเช้าทาง T Sports เจ็ดนะคะ มีรายการทุกวันตั้งแต่ แปดโมงจนถึง เก้าโมงครึ่งค่ะ
อ่านะฮะก็ดีฮะอยู่ในขอบสนามแต่โปรโมทช่องอื่นให้ด้วย ได้ได้รอเล่นรอเล่นรอเล่นได้โปรโมทได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อตกใจ
ก็ Facebook Fanpage นะคะอาหมวยแมนยู YouTube ก็อาหมวยแมนยูเหมือนกัน ไม่ค่อยได้ลงอะไรใน YouTube เท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้ามีคนไปกด sub เยอะๆก็อาจจะลง
เออก็เพราะฉะนั้นก็ไปกด subscribe อาหมวยแมนยูเยอะๆนะครับใน channel โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะทั้งสามคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปอย่าลืมคอมเมนต์มานะฮะว่าชอบพี่ๆคนไหนอยากให้เชิญใครมาอีกชอบกับคำตอบไหนเกี่ยวกับ
สักสองครั้งค่ะ
Manchester United บ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆและคงต้องอำลาไปก่อนติดตามเทปหน้านะฮะดื่มกับเฮียพาเชียร์บอลมาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละครับกด
ค่ะ
subscribe YouTube ขอบสนามไปด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ